ยังว่าเดือนสามคอยเจ้าคอยปั่นเขาจีเดือนสี่คอยนั่นจัวหน่อยเส้นน้ำตา ละนี่แม่นปัญหากอมบ่ซ้อมดูเก่าเหตุเอามาเทศในเป็นบอนเบื้องสีจา บอกบ่บอกกะหูหอนหอดเครื่องเดือนสาม ตามประเพณีเฮาเพิ่นกะพาเอาบุญสร้างจาเลดวางเอาไว้ เดือนสามเพลงบุญเขาจีเดือนสี่บุญพระเวตังเดือนห้านั้นแม่นหนาว นะ บุญบังไฟเพิ่นในเต้าในระหว่างเดือนหกเดือนต่อมาได้ย่อโยกแหกหน้าตากา เอาพรรษาให้ทรงสินสร้างก็คือกลางเดือนแปดประดับดินเพิ่นเตือนไว้เดือนเก่าให้แต่งตาม นะบนเขาสร้างในหยาดน้ำมองให้เปลี่ยนดอกเดือนสิบนา ออกพรรษาเดือนสิบเอ็ดในเหตุตามดอกของเสียนนะบนกฐินอย่าลืมสร้างดอกตามทางดอกชีบงเดือนสิบสองร้อยกระทงนอกจากสุดเขตแล้วบ่มี แป้วให้เจือเอา นะ เดือนอายเขาขึ้นเล่าเพิ่นในแตงดอกคุณล้านพาลูกหลานเอาบุญนั้นสูดเงินคุณเยา เดือนเย่พาส่งเจ้าสิเนากรรมปริวาสยายขาดแต่งตั้งนั้นทางสร้างส่วนกุศลนะจารีตมีตั้งแต่ต้นปฐมเก่าโบราณสมลูกหลานไทยเฮาให้เจอเอามาใส่ นะท่านผู้ฟังจงจำได้ แม่นสนใจหรือว่าบ่หรือหากทำตั้งแต่ยามคิดพอสิดีบ่บ่เสมอโยมเอ้ยนะวันธรรมดาพากันไปแน่เด้อ อันทางวาดทางวายาสิคอยมาตั้งแต่วันสินพาสิวินเวียนลา โยมบ่มาจังหันให้กันนี้ไปขี้ขันบ่กลายเป็นพาปีหลอกไม่ออกวันสินคือเพิ่นเว้ากะอกเอาอังกะใจ ลาผู้เพิ่นมี ลูกบวชได้ กะใครแน่ไปประจำลูกเพิ่นสึกกะสึกน้ำกะพ่อดูได้ ผู้บ่ไปเลยนั่นก็เห็นมาดอกมากดีทางลันมหาไกรศรี อยากให้มา สู่เสา เด้อเจ้า โม สนาเจ้า โม กะโย น้อย น้อย น้อยน้อย ว่าสันตาเคลื่อนย้ายเข้มมันภายมา บรรจมคมควบปีผ่านฤดูกาลสิ้นนะยินเสียงลมพันตอง ไอละอองก็กลัวไงสาโกนาขันไข่เสียงแก้แก้ห้องก็ดังก้องอยู่ป่าไผ่ หอมกินดวงดอกไม้ทั้งหญ้าพืชนานาง นางนางนาง น้อย น้อย น้อยนี่เป็นยามเหมันตาน้ำหมอกย้อยลงย้อย คอยแต่หาพื้นผา พื้นนานามาตุ่มโหมหนาวหัวลมลวงตองยังกายสะบันดอกสันใส ประเพณีโบราณเพิ่นบอกไว้เพิ่นว่าสร้างกองกระทำบุญ ดาให้เป็นทุนควรเหตุมันกระทำดอกเพี้ยนสร้างเฮิงเฮิงพอ เจอกันดอกเถื่อหนึ่งซุ่มผู้โตผู้เฒ่ามากันสั่งก่อกุศล จางว่ามือนี้นั่นทางเจ้าพาม ผู้เป็นต้นได้ตกแต่งดอกแปงหาทางคณะมวลมิตรญาติไก่ไก่ก็มารวม นะร่วมกันเขาโฮมบุญทั่วเขตตินตั้งเป็นกองกฐิน ถวายทานแก่พระสงฆ์ผู้เนาอย่างทินสถาน นะกฐินทานทอดทานนั้นตามวางฤดูกาลผลของการกฐินทานหากมีมากหลายล้น นะองค์พระทศพลทรงสี นิทานไขดอกเอื้อนอ่านตั้งแต่เขาตินนาบานเกิดเป็นต้นทุกข์ยากให้ท่านพาดอกหอกาย นะในตอนนั้นท้าวได้เป็นลูกจ้าง ของท่านเศรษฐีหลวงมาเป็นคนรักษาสวนเมืองแยงยังนา ตรงเดือนสิบเอ็ดมาออกพรรษาลาสินก็พอดีทุกเขตทินทานมหาเศรษฐี ได้ทำทานกฐินจังได้บอกญาติพี่น้องให้โฮมทอนห่วมทาน นะในครั้งนั้นทานตินนาบาน อยากโม ทนารวมมาบุญ กฐินห่วมเศรษฐีไรดี แต่หากจนใจขาความจนนั้นเต็นยองบ่มีทรัพย์สิ่งของพอสิทานทอนให้นำเจ้าทานเศรษฐี เกียรไปมาจังเสียงกระจายเวียดอกใจวอน โอ้ย โอ้ยคิดถึงตอนความทุกข์ได้จีใจทรมานล้นนะย้อนผลบุญที่เฮาบ่ได้สร้างกระทำทานแต่สารก่อนเกิดมาในศาสตร์นี้จังได้ทวงอนาถรเอ้ย เอ้ยโอ้ยนอนกระดินนะ กินน้ำยาก็ขึ้นขา สอนโอ อ่างมโน ย น้อง น้อยน้อย โน ลาในตอนนั้นนะเย็นนาบานอยากท่านร่วมกองกุศล หลายดี โอ้ย ยินอยากโมทนาทานร่วมบุญกับเศรษฐีเจ้า สิแก้ผ้าห่วมทานย่านคนยันยอเวทนานาสมเบศฝูงหมู่ชนนาคาเลสิเน้นหน้าท่วงดอกก้าวขวัญ นะในตอนนั้นจึงได้เจียนเอาใบไม้มาห่มห่อยังกายโอ้ย ตาเส้นใจแก่ผ้าออกไปขายเพื่อเอาเงินมาร่วมบุญเศรษฐีเจ้า นะตินนาบานเลยเอาเงินได้เขาโมทนาดอมเพิ่น เศรษฐีก็เลยว่าตินนาบานเอ้ย โอ้ยส่วนว่าเงินคำแก้วพอแล้วบ่หำทาน อันหนึ่งนั้นที่เคินขาดอยู่ก็คือไหมตินนาบานก็เลยไปซื้อมาทานรวม ร่วมจิตอาจิทานแล้วโมทนาดอมทานพอแต่ท่านทอดแล้วสวรรค์ฟ้าสั่นสะเทือน นะจนสะเทือนไปหอนเจ้า อินพรหมจมอยากเทพเทวาพากันรู้ลังเขาว่าย่อง เหนียวละส่งน้ำ โอ้ย ลาแม่เอ๋ยขันเจ้าตกยากลำไม่เจ้าลำมาข้านิ่งนำทานเนี่ยดึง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  แสนกันดานุปาสางให้ฟ้าฟันดอกเพมัง ให้คอยทำดอกเพียนสร้างนะทางทางไว้ทาแลนสร้างกุศลมันยังแม่นตามคำสอนพุทธเจ้าขนิ่งพออย่าเสียไร บาปและบุญนี่ก็ได้หาก มีอยู่ในกายใจเด้ โน อย่าสิไลสินทานให้มันเบียนก็ทำไว้ คือจังในขอนิทานก่อนดอกสิอ่านคือจังท้าวตินบาลได้ทำทานข้างนานสละพาได้ห่วมทาน ขอฝากโยมทุกท่านเมธีทานทั้งหลายอย่าได้ไล่ลืมของแห่งองค์ผู้โททานตินนาบา นได้ทำทานสร้าง กุศลท่านได้อยู่ทรงที่สมบัติมากล้นความจนนั้นก็ห่างหาย บุญกุศลโน ทรงให้เป็นคนมั่งมีทรัพย์นะบ่อืดจนคนแค้นก็ดังปางเข้ากี่ โยมเจ้ามา ทำทานดอกวันนี้ ให้มีดีก็ดังว่าเด้อโยมเอ้ย โอ้ย น้อง อ้อยน้องน้อง ขอเรียนเชิญทุกทุกท่านฟังจันอ่านอานิสงส์เว้าถึงองค์กฐินทานให้ฟังเพียงแต่ห้องย่อ บนนี้นอมีเวลาทำหน่อยบ่พอหลายปานบุญอื่นเห็นได้ปีละครั้งบ่โคตั้งระเบียบการ เพิ่นว่าการทานทำถวายทานแก่พระคุณเจ้าผู้เนาน้ำจำอยู่ ผู้ที่จำพรรษาตลอดไตรมาสแล้วก็ควรได้เดินส่วนผลนะ สามเดือนดอกเพี้ยนผ่านพ้น ก็ถึงเขตจีวรการไพสิท่านพระสงฆ์รับก็แต่เพียงกำหนดไว้ แลมหนึ่งคำเดือนสิบเอ็ดถึงกลางเดือนสิบสองเป็นเวลา ทำให้ สารทาทานกฐินทอดนอดกำหนดนี้แล้วเลยนั่นเป็นอื่นไปเด้อโยมเอ้ย องค์พระศาสดามีพุทธานุญาตไว้เพียงหน่อยกำหนดหมาย ภัยบุญลายเหลือตัวจังได้โมทนารวมรวมจิตใจดอกพองพองออกทรัพย์สินเงินทองสัตตากาบ่ขาดวิน จังได้เป็นกฐินกว่าสิเสร็จน้อ เรียบร้อยบ่เบิดหน่อย โพดว่าเปืองนั้นละนา สทาเจ้า หมู่กะโย ย น้อง น้อง น้อ เอาลามบัดนี้นั่นหันมาฟังบอนเบื้องตอนสิเกินอานิสงส์อานิสงส์กฐินทานหาประการดอกมีไว้ ไปบูสานทากากฐินทานสิพ้นบาปตาบสัวชีวิตนี้บ่เศร้าดอกเก่ามองเงินข้อที่หนึ่งเกียรติศาสตร์โทมีเกียรติสามเกียรติกองหรือสารกเส้งไก่ไผได้ยินก็สาธุสื่นสมพิลมสื่นนะ เลิงเลิงโลนยินสังวันดอกซอยเสื่นข้อที่สอง ปิโยมานาปวงประชา ภาคพื้นยินแล้วก็หักหอมนะ เทวดาโน พามพร้อม นะเพื่อนก็สาธุ สาธุสาธุ โมทนา มีเมตตาคะเนงนำเมนละกรรมกระปุกปอง ข้อที่สามวิสาลทุเมนที่ตกไปหนห้อง ทางใดบ่ไหววันบุญนำท่านแก่กา บ่กลัวยานดอกสันสาย ข้อที่สี่อาสุลมุนละโหยามเมื่อชีวิตโยกใหญ่ ชีพละว่างลงบ่ลงกองบุญสิเกิดคุณหนุนอยู่ บุญสิสู สติตั้งดอกตั้งเที่ยงนะข้อที่หาสุคติยันติ่งตายแล้วไปเกิดบนเบื้องเมืองฟ้าบ่มนมองนะนี่แหละโยมโน พี่น้องพ่อและแม่ผู้ทำทานจงเบิกบานหันสาซื่นมโน ปานมน้อมมาฉันได้สั่งห้อมเบาสำนวนก่อนเดือนอ่านป่าโรคเตือง อานิสงส์กฐินทานเบาแต่เพียงย่อย่อพอหูหอมกระบวน ท่านสิเว้าตลอดล้วนจนละเอียดละออมนกวีก่อนสุนทรภู่ก็ยังอยู่ดอกเงาเยินขอเจริญพรไว้ สิจะไปก่อนไหม ขอให้สาธาไทยพี่น้องบ้านแม่ เสื่อนมาน้อย น้อย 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 น้อยน้อย